การผจญภัยของเจ้าต้นกล้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าเล็กๆอันอบอุ่น มีต้นไม้อ่อนเล็กๆ เขาชื่อว่าต้นกล้าอาศัยอยู่ ต้นกล้าเป็นต้นไม้น้อย ที่มีความฝันอยากเติบโตให้เป็นต้นใหญ่ สักวันหนึ่งนะ ฉันจะต้องเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ได้เลย ฉันจะต้องแข็งแรง แล้วก็มีใบเยอะๆ เพื่อเป็นร่มเงาให้กับเพื่อนๆสัตว์ป่าในป่าแห่งนี้ให้ได้เลย ทุกๆวันต้นกล้าก็จะเงยหน้ามองต้นไม้สูงๆที่อยู่รอบๆตัวเขา แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งนะ จะต้องสูงใหญ่และแข็งแรงให้เหมือนพวกนี้ให้ได้เลย แต่เช้าวันหนึ่งที่มีแดดออกจ้า อยู่ๆก็มีพายุพัดกระหน่ำเข้ามาในป่า ลมพัดเสียงดังวิววิววิว แล้วฝนก็เทลงมาอย่างหนัก ต้นกล้าผู้น่าสงสารโอนเอ็นไปตามแรงลมที่พัดแรงมาก เมื่อพายุผ่านไป ต้นกล้าก็รู้สึกเหมือนว่าต้นของตัวเองเนี่ยเอ็นไปเล็กน้อย และเขาก็เศร้าใจมากเลย ฉันไม่มีวันที่จะเป็นต้นใหญ่และแข็งแรงเหมือนต้นไม้อื่นๆได้แน่เลย ส่วนต้นโอ๊กแก่ๆที่อยู่ข้างๆ ก็สังเกตเห็นความเศร้าของเจ้าต้นกล้า เจ้าต้นน้อยเอ้ย ต้นโอ๊กพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยน การเดินทางของเจ้ามันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ตอนนี้เจ้าอาจจะตัวเล็ก แต่ความแข็งแกร่งของเจ้ามันอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจนะ ด้วยคำพูดที่ให้กำลังใจจากต้นโอ๊ก ต้นกล้าก็รู้สึกว่ามีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และเขาก็อยากจะเติบโตสูงใหญ่และแข็งแรง ฉันมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ฉันจะต้องเติบโตให้เป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่และแข็งแรงให้ได้ จากนี้ไปนะ ฉันจะดื่มน้ำฝน แล้วก็รับแสงแดดให้เต็มที่ทุกวันเลย ฤดูกาลผ่านไป และต้นกล้าต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย บางครั้งก็ร้อนเกินไป บางครั้งก็หนาวเกินไป แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต้นกล้าก็ยังเข้มแข็ง และสู้พยายามที่จะยืดตัวขึ้นไปสู่ท้องฟ้าในทุกๆวัน ไม่ว่าจะร้อนหรือหนาวแค่ไหน ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะต้องเติบโตและยืดตัวไปให้ถึงท้องฟ้าให้ได้เลย และวันหนึ่งขณะที่แดดออกส่องสว่างสดใส ครอบครัวของนกก็บินผ่านมา พวกเขากำลังมองหาที่สำหรับสร้างรัง แล้วก็สังเกตเห็นต้นกล้าที่มีต้นตระหง่า นกจึงรู้สึกว่าที่นี่แหละคือที่ที่สมบูรณ์แบบที่เราจะสร้างรังกัน กิ่งของเธออาจจะเล็กนะ แต่มันแข็งแรงมากเลย และนี่แหละที่พวกเราต้องการ แล้วพวกเจ้านกก็ส่งเสียงจิบจิบจ้อยแจ้วอย่างมีความสุข แล้วก็เริ่มสร้างรังบนกิ่งของเจ้าต้นกล้า ต้นกล้ารู้สึกมีความสุข แล้วก็ภูมิใจมากที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวของนก หลายปีผ่านไป ต้นกล้าก็เติบโตสูงใหญ่ แล้วก็กว้างขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นต้นไม้ที่งดงาม ในที่สุดเราก็เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่และสวยงามแล้ว แม้ว่าเราจะเคยตัวเล็ก แต่เราก็สามารถมีคุณค่า แล้วก็มีความหมายต่อโลกได้ เราได้ช่วยนกหลายๆครอบครัวเลย มันดีจริงๆเลย จากวันนั้นเป็นต้นมา ต้นกล้า ก็ยืนต้นอย่างสง่างาม แล้วก็มอบร่มเงา และเป็นที่พักพิงให้กับเราสิ่งมีชีวิตในป่า สอนพวกเขาว่า ไม่ว่าพวกเราจะเริ่มต้นเล็กแค่ไหน ถ้าพวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ และมีน้ำใจ เราก็สามารถเติบโต และยิ่งใหญ่ และก็แข็งแรงได้ น้องๆก็อย่าลืมที่จะช่วยเหลือคนอื่น เพื่อช่วยกันสร้างโลกใบนี้ให้สวยงามเหมือนกับต้นกล้านะครับ